โอเคก็กราบสวัสดีวัยรุ่น สองพันยี่สิบสาม ทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม One Piece Fighting Path อีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้นะครับก็จะมาไต่แรงค์นะครับในช่วงของต้นเดือนนะครับ ว่ากันว่าเออต้นเดือนเนี่ยคนโหดๆเนี่ยมันจะเยอะนะครับ ก็ไม่รู้สิว่ามันจะเดือดจริงหรือเปล่านะ ก็แบบว่าอยากดุเดือดเลือดพล่านนะครับน้องๆ อืมก็มาเริ่มกันดีกว่าไป let's go อ้าวลูฟี่เกียร์สี่หลุดนะฮะ ลูฟี่เกียร์สี่หลุด อ่า ซาโบก็หลุด แชงตัวสองอัน เอ่อลูฟี่เกียร์สี่ เออลูฟี่เกียร์สองเนี่ย โอ้เชิด มา โดน เรียบร้อยพาแว้นเลย มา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  มามามา น้องใช้ตีเอ้ยน้องใช้อันนั้นไปแล้ว มาถึงตามพี่บ้างแล้วน้อง อยู่ไกลเลยอย่ามันสวน อ้าว ร้อนลนร้อนลน ร้อนลนก็เสร็จพี่ดิน้อง เรียบร้อย เสร็จพี่แค่นั้นแหละมารอสวนรอสวน เรียบร้อยออกเลย <laughs> เฮียไม่ชิวอ่ะแม่งเกมต่อไปครับรออะไรล่ะ โอเคมาเกมสองนะ จังหวะวันนี้ต้องไหวแหละเพราะว่า ผมเก่งแค่นั้นแหละเออไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้ยคาวินดิสมาลองเล่นคาวินดิสมั่งดีกว่าไม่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 เคยเล่นลงแรงแบบจริงจังๆเลย แล้วก็เอาไว้เอาไว้อย่างนี้นะ คาวินเป็นตัวเก็บเอ่อขีดมานาดีๆนะก็เอาไว้ตัวแรกเลยแล้วกัน ประมาณนี้แหละโดฟาตัวสองแล้วกัน มา โอ้โห ตัวแบบนี้แม่ง รู้สึกหวั่นๆแล้ว ไอ้พวกชอบจัดตัวแบบเก่าๆมาเนี่ย กูดูได้กลิ่นความอายความโหด
僕がスーパースターだ。
ร้อย เสร็จกูครับแค่นั้นแหละ โอ้เสร็จกู เสร็จกูครับแค่นั้นแหละ เออสวยรอโอ้มันจะเคาน์เตอร์ได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ทัน โอ้โหชิโดนเฉย ชิบหายละ โอ้โห โดน โอ้โห คือ เกือบนะเกือบนะ หายตัวหายตัวหายตัว หายตัว หายตัว มา กูรอครับแค่นั้นแหละกูมีอันนี้ด้วย <laughs> กูหายตัว มึงใช้ตีเหรอครับกู ปับปับปุบเฮดช็อตเรียบร้อยฮะ ได้อยู่เออ เดี๋ยวเราลองฝึกไปเรื่อยน่าจะเก่ง เอา เออสวยเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหแม่งแม่งถอดอันนี้ก่อน สวย นะ สวยครับสวยครับ เอ้าไอ้เหี้ยผิด โอ้ผิดจังหวะชิบหาย สวยเออ ยังแก้ตัวได้อยู่ มาโซโล โอ้โหแม่งไม่ทันไม่งั้นตายแล้วเนี่ยแต่กูก็ตายก่อนนะโดนพิษเนี่ย โอ้โหแล้วแม่งแดดทางหลังทำไมวะเนี่ย จบฮะจบจบจบมา โหได้กินอายความโหด โอ้โหเรียบร้อย มันนานจังวะไอ้นั้นอะ โอ้โหโดนโดนเล่นแล้วไงตอนเนี้ย ได้อยู่ โอ้โห ไม่ไอ้ที่โอ้โหไม่ทัน โอ้โหโคตรเละเลยโดฟา แม่งโคตรตัวฟรีเลย อะไรครับเนี่ย โอ้โห โคตรฟรีเลยเดยวฟ้า ได้อยู่ แล้วค่อยเล่นปับปับปับ มา สวยครับ สวยฮะ ได้อยู่ ก็ไม่ตึงเลยไม่เห็นตึงเลยเออ ไม่เห็นตึงเลยไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย เว้ย อ่ากูดักทางได้ครับน้องมึงจะทำไงอ่ะ ปั๊บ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  โอ้จะเหลือไว้ทำไมวะหน้าขี่แค่นั้นน่ะ ตายเถอะ ได้ดิไม่ได้วะ เออนี่นี่นิ่งเหรอน้อง เกือบนะเกือบนะ โดฟาแม่งฟรีจัดอะ ยังไม่เล่นแล้วกันโดฟาถ้าตัวหลุดแบนมีเยอะ เอาลูฟี่เอาไว้ตัวนี้เลยตัวแรกตัวสอง นี่เอา shanks ไว้นี่เลย shanks หลุด ส่วนตัวแรกก็อันนี้นั่น น่าจะได้อะเซตเนี้ย เดี๋ยวซอโบไว้ตัวแทน ตัวตายตัวแทนแล้วกัน โอ้โห เย้ยแพ้ว่ะ แม่งแพ้จัดเลยเจอลูฟี่ตัวแรกเนี่ยซาโบเนี่ย เอามาอย่าตึง หนักกับวาแล้ว ชิบหายแล้วทุน ชิบหายชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย ว่าแล้วแม่งเอ้ยรู้งี้เอาลูฟี่เกียร์สี่ไปตัวแรกก็จบ โอ้โหหลบไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เอาไม่ไม่ตีอะไรวะโอ้โห อ่ะล้างแค้น นี่น้องน้องน้องอย่าบ้า ฮะไม่โดน what the fuck ไม่โดนเฉย what the fuck โหโหโคตรเละ โหโคตรเละจัดอะ โหรู้ยังลูฟี่เกียร์สิบไว้ตัวแรกก็จบ จะได้ใจนะหนู นี่ไง นี่ไงลูฟี่เกียร์สี่พี่ตึงนะพี่ตึงพี่ตึงจัดอ่ะ โอ้โหแล้วเจอศพ รู้ ลืมนึกถึงมึงได้ไงวะเนี่ย กูลืมนึกถึงมึงได้ไงวะเนี่ย โอ้โหโคตรเละอ่ะ ตาเนี่ยแพ้ครับแค่นั้นแหละ ดูทรง โอ้โห ได้อยู่หรือเปล่า โอเคค่อยๆสวน โอ้โห โดน โอ้โห โดนเล่น โดนเล่นโดนเล่นจัด เย้ได้อยู่ มา ค่อยๆสวนครับ โอ้โหเรียบร้อยกูโดนละ แพ้ว่ะ โอ้ไม่แพ้ โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห รู้เงี้ยเอาลูฟี่ไว้ตัวหน้าก็จบเลยดีกว่าเฮียแม่งไม่น่างกเลยวะ ผมว่าสู้ได้วะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะไหวอะ ถ้ามันแบบโมเมนตัมไม่เฮี้ยเกินอะ พลาดพลาดจัดอะ ไม่น่าอยู่ใกล้ขนาดนั้นเลยวะ โอเคได้อยู่ ถือว่าไม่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 ประมาทเออ โอเคสวยครับ มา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 โดนพี่สวนแล้วน้องแบบนี้ ปั๊มปมปมปม มาดิ เอ้า ไม่ไม่ไม่เล่นต่อวะ เออ พี่อันตีเลยครับบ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 โอ้โหโคตรโหด ไอเชโด มาเกมสุดท้ายละ แบนได้สามตัว แบนตัวนี้เลยนะปูสัน เกลียดแม่งว่ะ เอ้ยไม่โดนแบนด้วยว่ะ เอาคาวิดิตไปดีกว่า มาขอแก้มือโดฟาหน่อยดีกว่า เอาเอาคาวิดิตไว้ตัวแรกดีกว่า น่าจะได้สวนอยู่ ไปน่าจะได้บานา แต่ไม่รู้ว่าโอ้โห ไม่เอาจริงเอาลูฟี่เกียร์สี่ไว้ตัวหน้าตลอดก็ดีอยู่แล้วนะเออจะไม่น่าคิดเยอะไง คิดว่าเป็นนักแข่งระดับโปรลีก มันจะได้ไหมเนี่ย สวยครับ เหมือนเล่นไม่เป็นมันอ่ะดูแปลกๆไงไม่รู้อ่ะดีละ ดีแล้วเพื่อน กูกูกูใส่เต็มครับแค่นั้นแหละเดี๋ยวมึงเกิด เดี๋ยวมึงอับเดี๋ยวมึงออกโบเคน เอาสวยครับแบบเนี้ย ปั๊บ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  โอเคตอนนี้ก็ได้เปรียบอยู่ เออสวยโอ้โหย โคตรฟุกอ่ะ ไอ้เหี้ย ตบเกียร์สี่ สวย อันตีเลย มาอันนั้นแหละ เอาแบบนี้ก็สวยดิพี่ สวยยังไงวะไม่มีอะไรสวยเลย มาดิมาดิอันแน่ อันตีใส่เลยครับเอาแม่งว้าวเฉย อุ้ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นเออเพื่อนค่อยๆค่อยๆคุยกันก็ได้ โห หายตัว เฮ้ยมันฟันโดนได้ไงเนี่ย โอ้โห โอ้โหจบครับ แตก สวยพี่สวยเลย แม่งเอ้ยมา ลูกพี่กูออกลงละ อย่าให้ลูกพี่กูออกโลแค่นั้นแหละ ปุ่มปุ่มปุ่ม อะไรอะไรตูมแฮชช็อตเลยไง โอ้แล้วตัวต่อไปโดฟาโคตรนิ่มอันนั้นแหละ มันนกโดฟามิโก้อ่ะมันไม่ได้ โดฟามิโก้อ่ะเออมันไม่ใช่โจ๊กเกอร์อ่ะประมาณ เนี่ยขิงไงชอบขิงกันเราอ่ะ ดูดิมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ skill มันแบบมันได้ไกลเหมือนแบบเกียร์สี่อ่ะ เกียร์สี่แม่งโคตรไกลแล้วแรงอ่ะเออแต่โดฟาแม่งต้องแบบ ต้องพยายามใช้สี่ให้ได้อ่ะ เอองั้นก็ไปตายซะ ปั๊ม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  ตูม เห็นไหมแม่งโคตร easy อ่ะโดฟาเออแม่งโดน nerf อีกอ่ะโคตรกากเลยตอนนี้โดฟาแต่มันก็มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับการไต่ rank นะครับก็ถือว่า ตึงใช้ได้นะครับอืมก็ถือว่าตึงอยู่นะ แต่ว่าผมก็ยังไม่ไต่ rank แบบสุดๆหรอกเพราะว่า เดี๋ยวหัวร้อนเกินไปนะ ก็มาถึงเอ่อ plat กว่าๆนะก็ถือว่าดีละนะครับ ไต่เล่นๆเฉยๆนะไม่มีอะไรทำเฉยๆนะครับโอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย